โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปพบกับแหล่งท่องเที่ยวนะครับ1ตำบล1แหล่งท่องเที่ยวสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปพบกับน้ำตกนะครับ ที่อยู่ในหมู่ที่ 8 บ้านแหลมเจริญสุขนะครับตำบลหนองคู่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ไปครับ สวัสดีค่ะหัวหน้า อาจารย์ไป ไปแล้วครับ โอเคค่ะ เพราะพี่ไปมาไหนแล้ว มันไม่ได้เข้ากล้องเหรอ
อ๋อนี่เขามีกระไดลง
เมื่อกี้ต้องทำทางอย่างนี้เนาะ อะไรอ่ะ
เขาเรียก หัวหมูมาไว้
ครับแต่ตามมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็เดินไปตามแนวลำห้วยนะครับ ที่จะมีน้ำตกอยู่ข้างบนนะครับ ก็จะมีน้ำไหลออกมานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเดินตามไปเลยครับตอนนี้มีผู้นำนะครับของหมู่บ้านจะพาเราไปด้วยครับ
สมัยก่อนเขา
ครับนี่ก็เป็นน้ำตกนะครับ อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่มีอยู่ในชุมชนนะครับ บ้าน แหลมเจริญสุขนะครับตำบลดงคู่อำเภอศรีสัชอยู่หมู่ที่ 8 นะครับ ซึ่งการเดินทางก็ไม่ไกล แล้วก็ ทำให้เห็น ความสวยงามนะครับ ของน้ำตกขนาดเล็กนะครับ ที่มีความสวยและมีมอสต้นไม้นะครับปกคลุมดูให้ดูสดชื่นดีครับ
นั่งยัง เยอะ
โอ้น้ำใสเย็น
มันจะเป็น
เมื่อวานก่อนมาเล่นกันนี่
มันขึ้นไม่ได้มันตัวลื่นมันตัวลื่นเลย
ขึ้นตรงนี้นะ อ๋อถ้าขึ้นนี้เลย
เราขึ้นไปมาแล้ว ค่ะหนู
ถ้าน้ำหนักๆสวย ต้องฝนตกใหม่ๆตกใหม่ๆเข้ามาเลย
เพราะต้นสายมันต้องยาวอยู่อะ
มันอยู่ในเขานู่นตอนนั้นเห็นพา ถึงว่านี่แหละมันเป็นเนี่ยก็ลม
นั่งค่ะ
เอางี้ดีกว่า
นิ่มๆนุ่มๆไง
พี่หนิงลงไปนั่งแล้วผมจะกันน้ำให้
มันเป็น
ไหมผมเลย
คนมาเยอะๆอ่ะขยะแหละที่สำคัญ
เพราะว่า เราไปน้ำตกแม่พูนเยอะ
แม่ปูนก็ไม่น่านั่งแล้วเดี๋ยวนั่งที
ผมว่าตรงนี้ดีกว่าตั้งเยอะ
ไปเป็นช่วง
ถ้าเราปรับปรุงนิดหน่อยเนี่ยนะจากข้างบน
เนาะ
เลิศครับ สวยสวยสวย ก็เหมาะที่จะพัฒนาต่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนได้ครับ กับ1ตำบล1แหล่งท่องเที่ยวครับ